สวัสดีครับแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้แอดมินก็ได้มีเลขเด็ดจากพิธีบรรจุหัวใจของหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ ที่วัดทรายขาวจังหวัดสงขลามาฝากแฟนๆนะครับ โดยที่วัดทรายขาวตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานั้นก็ได้มีพิธีบรรจุหัวใจและยกเศียรหลวงพ่อทวดเต็มองค์นะครับโดยทางวัดนั้นได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และยังมีพระโสพลวราภรณ์นะครับเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าอาวาสวัดโพปฐมมาวาสพระอารามหลวงมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับโดยหลวงพ่อทวดเต็มองค์นั้นมีขนาดความสูง สิบจุดห้า เมตรนะครับหน้าตักกว้าง เก้า เมตรแรกเริ่มเดิมทีนั้นนะครับองค์พระเริ่มต้นจากการริเริ่มโดยพระเทพยานโมรีนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดทรายขาวซึ่งได้สร้างไว้ครึ่งองค์มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับโดยในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ก็ได้เริ่มมีพิธีเททองหล่อชิ้นส่วนแรกขององค์พระขึ้นเป็นปฐมฤกษ์นะครับโดยมีหลวงพ่อผันนั้นเป็นผู้ดำเนินการเททองหล่อชิ้นส่วนต่างๆนะครับซึ่งได้สำเร็จเป็นบางส่วนแล้วโดยงบประมาณกว่า สามสิบ กว่าล้านบาทนะครับซึ่งก็จะมีพิธีฉลองและเบิกเนตรองค์พระในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นวันที่ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระเทพยานโมรีนะครับโดยประวัติหลวงพ่อทวดนั้นรู้จักกันในนามของสมเด็จเจ้าพระโคนะครับหรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ท่านองค์ดำและท่านลังกาท่านเป็นพระมหาเถระและพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดนั้นเชื่อกันว่าพระเครื่องและวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเนื่องด้วยท่านนั้นมีอานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและปกป้องผู้ครอบครองให้ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นหลวงปู่ทวดได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในพระมหาเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาแห่งประเทศไทยครับและในการนี้งวดนี้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนั้นก็จะมีเลขของขนาดขององค์พระ ซึ่งก็คือเลข หนึ่งศูนย์ห้าเก้า ซึ่งก็คือเลข หนึ่งศูนย์ห้าเก้า มาฝากแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังกันนะครับ อย่างไรก็ตามแฟนๆโปรดใช้วิจารณญาณครับขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมซึ่งตรงกับวันครูนะครับแล้วพบกับแอดใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ